โอกาสแห่งบุญนี้ร่วมสืบสานศรัทธาสร้างปูชนียวัตถุอันเป็นมหากุศล วัดบึงพระรามตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วขอเชิญชวนสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระพุทธโสธรขนาดหน้าตักห้าสิบนิ้วและร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญไม้สักในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการ สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดและร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีพิธีเททองหล่อพระพุทธโสธรจึงขอบอกบุญขอเชิญชวนสาธุชนร่วมพิธีเททองหล่อพระร่วมจองเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาของท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระครูศรีรัตนญาณรองเจ้าคณะอำเภอเขาฉกรรจ์เจ้าอาวาสวัดบึงพระราม ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า เก้า สี่ ห้า ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาสระแก้ว โอกาสแห่งบุญนี้ร่วมสืบสานศรัทธาสร้างปูชนียวัตถุอันเป็นมหากุศล วัดบึงพระรามตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วขอเชิญชวนสาธุชนร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระพุทธโสธรขนาดหน้าตักห้าสิบนิ้วและร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญไม้สักในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการ สิบนาฬิกาสิบเก้านาทีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดและร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีพิธีเททองหล่อพระพุทธโสธรจึงขอบอกบุญขอเชิญชวนสาธุชนร่วมพิธีเททองหล่อพระร่วมจองเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาของท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระครูศรีรัตนญาณรองเจ้าคณะอำเภอเขาฉกรรจ์เจ้าอาวาสวัดบึงพระราม ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า เก้า สี่ ห้า ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาสระแก้ว